สวัสดีค่ะ ช่องหนึ่งฤทัย Channel นะคะเช้านี้ อัปเดตบ้านสวนธิดาเศรษฐีนะคะอุ้ยบัวเขามีดอกแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บัวเรามีดอกแล้วไปดูนะคะ ที่ลงไว้เมื่อวานนะคะ วันนี้น้ำก็ปรับ สะอาดใสแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีบัวบัวมีดอกแล้วด้วยนะโอ้นะคะ มหัศจรรย์อีหลี นะคะ มีหอดดอกบัวแล้วพี่น้องเอ้ยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สวยงามเนาะวันนี้บัว สายๆก็คงจะต่อเป็นดอกสีแดงแล้วนะคะ วันนี้เราก็อัปเดตนะคะ ปลูกบัวนะคะ เต็มสระเรียบร้อยแล้ว นะคะ เต็มสระเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ มาดูว่าบัวเราจะมีดอกไหมนะคะ ดอกสีแดงนะคะ ทั้งกินทั้งแกงทั้งผัดทั้งทอด ไดเดอร์เดี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตในเรื่องของ ปลูกบัวนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่คลิปกันนะคะ ว่ามีบัวขึ้น นะคะ ก็ลืมไปติดตามท้ายคลิปนะคะ นี่ นะคะ บัวมีดอกแล้ว นะคะ ดอกบัว นะคะ ดอกบัวเรานะคะ ปลูกเมื่อวานนะคะ มีดอกมาพร้อมนะคะ ชูดอกแล้วนะคะ นี่ อ่านี่นะคะ บัวสวยมาก นะ เมื่อวานวันนี้วันนี้วันนี้วางใบละวางใบละเมื่อวานยังดูดูไม่ออกนะคะ เป็น นะคะ วันนี้วางใบสวยมากเลย นะคะโอ้ยอีกบ่จัก นั่นบัวสิขึ้นอลังการงานสร้างเด้อ นะพี่น้องคะ เอฟ ซี มีบัวมีฮอดดอกแล้วบัดนี้ มีฮอดดอกแล้ว เต็มแล้วเหรอ นี่เดี๋ยวก็หายนี่ เต็มแล้วเหรอปลูกบัวเต็มแล้วเหรอ น้ำใสมาก น้ำใสน้ำใส น้ำใสจริงๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็เมื่อวานได้ครึ่งครึ่งสระวันนี้ก็มาเต็มแล้วนะคะ นะคะ วันนี้เต็มสระแล้ว นะ นี่นะคะก็อย่างงามเลย นะคะ เรา นะคะ เราจะปลูกบัวเป็นสีแดง อืมนี่ค่ะ นะคะ บัวก็เต็มสระ คลองไส้ไก่เราเรียบร้อย นะคะ วันนี้สายๆคงจะมีดอกบัวขึ้น อันนี้เพิ่งปลูกวันนี้นะคะปลูกวันนี้ ใบยังแยกไม่ออก นี่ นะคะยังสวยเลย ยังสวยเลย นะคะวันนี้ก็มาอัปเดตนะคะสวน บ้านเรานะคะก็วันนี้ นะ ต้นไม้ก็สวยมากนะคะไม่มีเหี่ยวนะคะรดน้ำเรียบร้อยแล้ว นะคะ รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้พี่หนึ่งก็จะ ทำการอัปเดตนะคะวันนี้คงฝนจะไม่ตกร้อน นะ สถานที่ บ้านสวนธิดาเศรษฐี นะกล้วยเราก็โอ้โหนะคะกำลังงาม นะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ บ้านสวนเราตอนเช้าๆ นะคะวันนี้บัวเราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะบัวอย่างสวยเลย นะคะเดี๋ยวก็จะมี แมลง มานะคะ น้ำเราขึ้นอีกแล้ว น้ำเราขึ้นอีกแล้วอย่างสวยเลย ต้นไม้เราไม่มีเหี่ยว ต้นทุเรียนเราต่อยอดแล้วนะคะ นี่นะคะวันนี้ก็ อัปเดตที่บ้านสวนธิดาเศรษฐี นะคะวันนี้ก็ความคืบหน้าของบ้านสวนนะคะ ทั้งสวนทั้งบ้านก็คืบหน้าไปเรื่อยเนาะ นะคะอันนี้โอ้นะคะเป็น เป็นรุดเป็นรุดสแลมหลุดสแลมหลุด นะคะสแลมมันหลุด ต่อใบละต่อใบละต่อยอดละนะคะต่อยอดละ นะคะบรรยากาศบ้านสวนวันนี้ นะคะ นี่ต้นมังคุดเรา นี่ยังไม่ได้ลงหลุมนะคะยังไม่ได้ลงหลุม เดินสายไฟไปไหนเนาะ บรรยากาศนะคะอันนี้ก็อัปเดต นะ กำลังเดินลากสายไฟไปไหนไม่รู้ ภาพโดยรวมภาพโดยรวม ภาพโดยรวมนะคะ ลากสายยางแล้ว นะคะ นี่คือบรรยากาศ ภาพโดยรวมที่บ้านสวน ธิดาเศรษฐี ช่วงเช้าๆของวัน อังคาร ชมบรรยากาศกันนะคะ